อุ้ยลุงเป้ คือจะเว่าน่ะนะเฮ้ย
เอา นี่เอามาให้นี่
เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยอยากจับดิ เอาจับ อื้อหือหลายแห้งบ่ได้ไปใส่ดอกอยู่กองขี้นี่แหละ <laughs> มุดอยู่น้ำขี้นี่แหละ สวัสดีครับ อัน มื้อนี้เฮาก็พากันมาหา ไต่หอยเนาะ หอยปัง มากับลุงมากับเอื้อย สามคนมาเบิ่งหอยปัง อยู่ห้วย อยู่หน้า มาเบิ่งก่อนนี่
มีไงเจ้ากระด้ามสันๆนะบัดนี้เอาไปตักปลาเนาะ
<laughs> มันอ่อนข่อยมันเป็นอลูมิเนียม แม่นอยู่บ่ล่ะลุงเป
คือบ่เขาอ่ะ
เขาอยู่บ่น่ะ
จักน้ำขุนก่อนเลย นี่
แม่นอยู่บ่
เขาอยู่
เขาอยู่บ่
อืม
มีอยู่บ่จอมทางนั้น เห็นหุงอยู่บ่ <laughs> เสียเบิ่ง
บ่ได้เห็นหงนะ
ข่อยสิส่องให้แบกคือซื่อๆข่อยน่ะ <laughs> มาเด้อ
โอ้ยจุดจีงหลายแต่เอาจุดจีใส่ขวดนั่นบ่
เอิ้นเด้
ของไงผึ่งยังยังยัง
โอ้โหย
เอาอยู่บ่
เอาแม่เก็บ
เอาขวดมา
เอาขวดออกมาใส่
พ่อของดีแล้วจ้ะมื้อนี้
โอ้โหจุดจีจุดจี จุดจีนี่ขี้งัว ฮันเด้ มันไม่ขวดนั่น
เอา ได้สิเป็นมือสังหาร
นี่
ลุงเป
นี่
คอยถือโทรศัพท์
เก็บเลยแม่
คอยถือโทรศัพท์
เก็บเลยแม่หลายนะ
คอยถือโทรศัพท์ได้โทรศัพท์คอยสิเปื้อน
เป็นอาหารเลิศรสเด้อจ้านี่
อือหือตัวใหญ่น่ะลุงเป
อู้ มือสังหาร
ตัวใหญ่เออ อู้หมดลงขี้ดินมาเลยเฮ้ย อยากจับ
แล้วเอาขี้ออกก่อนให้มันลงดินก่อนเราจะเก็บง่าย
อืม เสียว่าทำไมเคลียร์
ของหากินยากเด้อจ้ะนี่
จุดจี จุดจีขี่
โอ้ย
บักลายหนึ่งเฮ้ย
อืม
เออกูเก็บซะดอก
<laughs>
อือหือ
อืม ไตนี้เบิดอะเก็บบ่ทัน
อืมมาหลายแท้
เสื้อมาเคลียร์ก่อนนะ
เด้อ
อืออู้เหม็นแหละ เหม็นขี่คนหรือขี่งัวนี่
อ่ะ
ขี้งัวขี้งัว
ขี้งัวแม่เธอแหละ
อื้อหือ
ลงดินแล้วมันดุนแล้ว
บักหลายหนึ่งเลยนี่นะ
มัน
อุ้ย
นี่ว่าได้ปุดขึ้นมา โอ
อู้ตัวใหญ่ตัวให้ญ่
ย
อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่
เอามือหอบเลยอันเนี้ย
หอบให้ลุงไปหอบซะ
ส่วน
<laughs> คอยก็ยังหอบซัวอยู่ ปาดขวดบ่เฮ้ยอู้ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย
เอาเพียงปาด มีดอยู่ในลังพุ่นนะ
นี่ลืมมีดเมื่อมื้อนี้เนี่ย
มีดอยู่หมองดังไฟเด้อ
มีดอยู่ในลังพุ่นนะ ในรถ
อืมเก็บตัวมันไต่
หมอ ดวง
อ๋อ
ดวงอันอัน อยู่หมองอันนั้นเห็นอยู่ อู้ผีมันไต่มาพี่ เก็บพี่ ไต่ออกมาเลย นี่ตัวใหญ่เลย จุดจีครับจุดจี จุดจีมันอยู่ในขี้งัว
ดุดดุดดุดอยู่พุ่น
มึงเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
ดิ้นเดวเดวเลย
อู้พี่เฮ้ย
ย้ายท้อง
ตัวอยู่ในขี้ดินน่ะมีแต่ตัวใหญ่ อือหือเหม็นขนาดเลยกำลังสดๆร้อนๆเลย จุดจีฮะ
ว่าจะเป็นทีมขวดเนาะ
อืมกำลังสิทิ่ม
นี่เธอ
นี่นี่แหละมันยังแม่งนั่งเพียงแค่ว่านั่งก็ซื้อเมื่อย
<laughs> หนังขี่ ย่านเข้ามาเก็บนำ
นั่งซื้อแน่เมื่อย เกือบเป็นสี่แล้วเพียงถ้วยเดียว
อือหือจอมเบิ่งมือข่อย
นี่ ดึกดึกดึก
<laughs> เจ้าเบิ่งมือข่อย <laughs> ดำ จับโทรศัพท์มือพี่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 อุ้ยลายอยู่เด้ เก็บหรือไม่จอม
จะโทรศัพท์อีบอยอยู่
<laughs> จับขางนึงเลยเนาะ เนี่ยมันส่วนขี้ดินอยู่พี่นะ เอาตัวในขี้ดินนะเจ้านะนี่นี่นี่ อือหือเนี่ยพี่
จริงนี่นี่ไม่กินดินใส่
อืม พี่เห็นบ่นี่ นี่นี่
หลายอีหลีเฮ้ยหวยนี่ หลายเถอะวะ
ไว้กับพออีกกับไรอีทันแล้ว
อืม
แกงใส่หน่อไม้เนาะ ก็สิแซ่บเฮ้ย
โอ้ย
แบกเอา นี่ <laughs> บอกคุยจุดจีอีกแล้ว <laughs> ลายบอกกล้องนี่
หลายคือกัน
อู้กล้องนี่ลายอยู่เฮ้ยนี่นี่คอยจะเก็บให้ดอกตัวมันไตออกมานี่ <laughs> คอยล้างมือ <coughs> เอาขวดมา ขวด
ของหายาก
ล้างเมื่อกี้นี่ได้ มือก็ดี
ไว้สิโบราณ
โอ้ยพี่ มันอยู่ในขี่มันยังบ่ออกจากขี้อืม
<laughs> มันออกไปในขี้เนาะ
อืม
หาใหม่มาเกี่ยว อืมตัวใหญ่ๆเนี่ย
แม่นบ่ได้นี่นะ อือหือเบิ่งแน่พี่ เม็ดบางใหญ่หนึ่ง
จุดจีหรือว่าขี้
จุดจี เออมันหอนมันละออกเลย
อืม
คักอยู่เด้อสิ ไข่ตัวนี้นะขี้ทรายเนาะ มันบ่ได้คุยคัก
อืมอ้วน้ำไป
บ่หลายคือตัวนั้น มันขวยหน่อยบ่
อืม
เมื่อกี้นะเห็นบอกมันดันอยู่ดึบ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 เนี่ยนะ นี่นี่
ตัวใหญ่นี่
เอาพวกมาส่วนขี้ดินขึ้นโลด ส่วนส่วนแล้วก็ทีมใส่ผ้าแยงเนาะ ไปหอนลงน้ำบัดนี้
เออนี่เด้
อ๋อใส่ผาแยงไว้เลย
มาละเนี่ย
ฮะ
อุ้ยเต็มเลยเนี่ย
อู้ลงไปลงไปมาพี่มาพี่
พอละสมบัติ
กองอู้
มองมันย่างไง
กองนี่มันใหญ่แท้มึงเนี่ย เดือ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 เลยบาทนี่พัดขี้ มาเบิ่งติล่ะ โอ้โหลุงเป้ คือจะเว่าน่ะนะเฮ้ย
เอา นี่เอามาให้เนี่ย
อู้ยจะคือจริงแท้ มึงเนี่ยนี่ โอ้ยกูอยากจับเด้
โอ้
ส่วนเอาใส่ผ้าแยงเนาะ
อืม
ฮุบเอาเบิดนี่นะ
อุ้ย ถึงหัว
อือหือ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยอยากจับดิ เอาจับ อือหือหลายแห้งบ่ได้ไปใส่ดอกอยู่กองขี้นี่แหละ <laughs> หมุดอยู่น้ำขี้นี่แหละ โอ้ย เบิ่งติแหละพี่น้อง อืม
เนี่ยค่ะ
ขี่ตีง หัวขวดนี่คือเอาใส่ยากแท้
เสียได้ละ
เออเคลียร์ดู
เอาใหม่เคี่ยวเท่าละน้อย
หลายคักมึงเนี่ย
การดินนะ
ยื้อยื้ออยู่จุดจีน โอ้ยคักกระดอก อืมตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เธอมา
อืม
อืม มากระดอกกระเดี่ยเธอสะอ่อนเนี่ย
เคลียร์ออกแน่สิเก็บให้นี่เม็ดใหญ่ๆนี่ อืมตัวใหญ่ๆนี่แน่ พี่น้อง
ลงอันเนี้ยเร็วเก็บเนี่ย
อืม ลงสิได้ลงเลิกซ้ำใดเดี๋ยวนี้กำลังหมุดคืนแหลก เนาะ
มีแต่น้ำหมุนเลย
อืม มีมีดเนาะ
อืม
มีผัวก็ได้
เสียมหน่อยในเหือน
อืมเสียมหน่อย นี่
ให้สิคิดว่ามันสิเห็นนั่นน่ะ
นั่นนี่แหละออกมาหาของป่า ยามคืนกับพี่โผ ยังมากไม่ โอ้ยนั่งก่อนเด้อปวดขาเด้ อืม
ปีมันลงมันลงทาง พี่มันบ่ทันได้ตีเขาขวดมันขึ้นมา
อืม ดีมันสิดันขึ้นมาเลย พี่ พี่ คักคัก มึงนี่มึงนี่นี่ตัวใหญ่นี่ อืม ตา
ไปฟัง
มันสิดันขี้ดินขึ้นมาเนี่ยมุดปุ๊ดดุดดุดขึ้นมาจุดจีจุดจีขี่ เนี่ยโอ้ยมึงเนี่ยพี่ ปาดโถโถโถ ตัวขี่โทรศัพท์เด้อ
นี่แหละผม
ปาดมึงเนี่ยพี่พี่น้อง
เอาได้แม่เก็บได้แม่
โอ้ยมึงเนี่ยพี่
ค่ะอยาก
หาอยากหากินน้ำขี้เด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ยใหญ่แท้มึงเนี่ยผู้บาด เก็บซอยกันให้แม่บัดนี้ ของเสียบเด้ออันนี้เด้อจุดจีเด้อ อืม
เก็บสบายเนาะ
อืม
เออ มีบ่ บ่ไว้บ้านเฮา
นี่
ในตลาดนะ
บ่ของบักเทียมนี่ นี่นี่นี่
ขอซื้อเพิ่น
โอ้กูสั่งปากขวดหน่อยเด้ <laughs>
เดี๋ยวสิถือมาอยู่ลืม แต่ว่าเราเจาะมันสิใช้ง่าย
ปาดเนาะปาดแล้วเอาทางงมลงเนาะ ตอนลงปั๊บปั๊บปั๊บโลด จึงมันหลายคักเนี่ย มันดัน หาอีกได้เต็มขวดแล้วคำหาเบิดคืนนี่
เออบ่เว้าแล้ว
อืม เบิ่งเด้อโอ้ยใหญ่โอ้ย
อู้เธอเอาขี้
<laughs> ลุงเป้ลูกขึ้นดีดขี้ซะหนากัน
อืมจิ้มอยู่พุ่น
มึงเนี่ยนี่
มันลงลึก มันไปแล้ว มันดุดแล้ว
นี่นี่นี่ก็ยังบอกลางเนี่ย เนี่ยนี่ ปาด หลายคักหลายคัก มึงเนี่ยพี่
มันดันขึ้นมานะ
อืม
โอ้
แม่มันดันลงพื้นเลย มัน ดินมันกำลังอ่อนเนาะฝนตกเนาะมันกำลังดันเนาะ
อืม
นี่นี่ อื้อหือ หลายคัก เฮ็ดอะไรสิล้างขี้ออกต้องค้างไว้จักสองคืนบ่ลงไป
มื้อนี้คืนเดียวก็ออกเบิดนั่นแหละ
บ่
เอามือ